เกิดเป็นคนสกล ลูกหลานเมือง
วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์วีรไทย ค่ายกฤษณ์ศิวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานโครงการรับน้องทหารกองประจำการ จากพื้นที่กองทัพภาคที่ หนึ่ง กลับบ้านจังหวัดสกลนคร เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แพร่ระบาดอย่างรุนแรงกว้างขวาง ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต และการเดินทางสัญจร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จึงได้ร่วมกับนายชูพงษ์คำจวง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร จัดโครงการดังกล่าวขึ้น มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จัดกำลังพลควบคุมประจำรถโดยสาร และเจ้าหน้าที่คัดกรองจำนวน แปด นายองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สนับสนุนรถโดยสาร สี่ คัน พนักงานขับรถรวม สี่ นาย อำนวยความสะดวกฟรี ซึ่งจะดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สี่ วัน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร กำลังพล และพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมขบวนรถ พร้อมปล่อยขบวนรถเดินทางรับน้องทหารปลดกองประจำการกลับบ้านต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน